สำนักงานพลังงานจังหวัดลพบุรี สวัสดีค่ะ วันนี้ทางสำนักงานพลังงานจังหวัดลพบุรี ได้จัดนิทรรศการด้านพลังงาน ให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีพลังงาน ได้แก่ ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ทั้งแบบรถเข็นและแบบปั๊มสูบน้ำ ร่วมในงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ Field Day ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์เรียนรู้ด้านพืชไร่ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี โดยจัดสถานีเรียนรู้การใช้พลังงานทดแทน Solar cells ให้กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่อำเภอท่าหลวง อำเภอพัฒนานิคม และอำเภอโคกสำโรง มีผู้เข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน รวมไปถึงได้เปิดให้ประชาชนได้สอบถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆ ของสำนักงานพลังงานจังหวัดลพบุรี เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ